ตีนผีติดซิปนะคะ ตีนผีตัวนี้ แถมมาให้กับจักรนะคะ หรือตีนผีตัวไอที่หลายๆคนรู้จัก สังเกตนะคะว่าก้านตรงนี้เขาก็จะยาวกว่าปกตินะคะ เป็นเพราะว่าเขาจะแบ่งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เพื่อที่จะให้เข้ากับฟันซิปที่ออกแบบมาให้เข้ากันเลยนะคะ ถ้าเกิดเราอยากติดซิปทางติดซิปทางด้านซ้ายมือนะคะ เราก็ติดตั้งตีนผีทางด้านขวา หรือถ้าเราอยากติดซิปทางด้านขวานะคะ เราก็ติดตั้งตีนผีทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นทิศที่ตรงข้ามกัน ถ้าเราติดตั้งตีนผีทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ เราก็ดันเข้าไปแบบนี้ได้เลย อย่างนี้นะคะ ดันเข้าไปเลย เห็นไหมคะ เขาจะติดข้างใดข้างหนึ่งแบบนี้เลย เห็นไหมคะ แบบนี้เลย เขาก็จะติดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนแบบนี้เลย แล้วอย่างนี้แล้วเราก็สามารถเริ่มเย็บซิปได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ซิปของเราจะมีด้านทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวา แบบนี้นะคะ เราก็นำซิปและก็ชิ้นงานมาเย็บติดกันด้วยการเนาหรือการใช้เข็มหมุด ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ เราติดตั้งตีนผีทางด้านซ้ายมือก็คือด้านนี้นะคะ เราก็จะต้องติดซิปทางด้านขวามือนั่นเอง เราวางไปแบบนี้ได้เลยค่ะ เราเลือกลายเส้นตรงนะคะ ให้ตำแหน่งเข็มอยู่ตรงกลาง เลือกลายไหนมาดูกันเลย เลือกเป็นลายนี้นะคะ เพราะว่าจะมีเส้นตรงและก็ชิดด้านขวาให้เราเลือกเส้นนี้นะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมเอ่ย พร้อมแล้วเราก็เริ่มเหยียบเลยค่ะ ปรับความถี่ฝีเข็มได้ตามใจชอบกันเลยนะคะ พอใกล้ถึงหัวซิปแบบนี้นะคะ ให้เราหยุดก่อน เข็มปักลง หน่อยหนึ่ง ลงไปแบบนี้นะคะ พอให้ผ้าอยู่ ยกตีนผีขึ้น ลูดซิปไปทางด้านหลังตีนผีแบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางตีนผีให้เหมือนเดิมแบบนี้เลย แล้วเราก็สามารถเย็บต่อมาได้เลยนะคะ แบบนี้เลย อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ เพียงแค่เราสลับฝั่งตีนผีกันแค่นั้นค่ะ สลับฝั่งตีนผีอย่างนี้เลย แล้วก็ก็มา เย็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเว้าของเขา ถูกออกแบบมาให้ตรงกับฟันซิปแบบนี้เลย เราก็จะได้เย็บซิปได้สวยงามแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ พอถึงตรงนี้เหมือนเดิม เราก็ยกตีนผีขึ้น รูดซิปไปทางด้านหลัง เบี่ยงผ้าเล็กน้อยก็ได้ค่ะกัน ซิปติดเนาะ แบบนี้เลย พอได้แบบนี้แล้วเราก็วางตีนผีไว้เหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เริ่มเหยียบได้เหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วเห็นไหมคะ เราก็จะได้ ซิปทั้งสองฝั่งแบบนี้เลย พอชิ้นงานเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ดึงด้ายเนา ออกได้เลยนะคะ ดึงด้ายเนาที่เราเอาเนาไว้ออกได้เลย นะคะ ดึงออกทั้งสองข้างได้เลยนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ออกมาเลย สวยใช่ไหม เราไม่ต้องไปนั่งเลงเองเลยว่ามันจะตรงหรือเปล่านะคะ นี่สามารถรูดได้ด้วย เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ